สวัสดีจ้าทุกคน มา มาดูแมงลักกัน แมงลักเป็นอะไรนี่ แมงลักฉันเป็นอะไรนี่ใครรู้ไหม ดอกก็เพอดอก ตุยก็เพอตุย <laughs> เดี๋ยวจะพาทุกคนดูมา มาดูว่ามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับผักป้ายา โอ้ยเนาะ ปลูกก็ยิ่งยากเนาะ ก็ยังจะ อะไรลงก็ไม่รู้นี่ทุกคนเอ้ย จะว่าจะเป็นมดก็ไม่เป็นมดเด้ เป็นบาง บางต้นเนาะ ค่อยๆทยอยเป็นไปฮะนะ ความหมายว่านะ พูดนะ เป็นมดแปลงเลยแปลงนี่ทุกคน เป็นเวิงเป็นเวิงนี่เรียบร้อยไปแล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แมงลักค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเอาใจยากเนาะ ร้อนมากก็ไม่ดี เขายังชอบแต่หน้าหนาว หน้าหนาวงามอยู่ แต่ถ้าเลยหนาวเป็นหน้าร้อนปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ลาลงหรือเปล่าเนาะ ประมาณนั้นแหละ หรือเป็นกระดินด้วยหรือเปล่า ถ้าว่าเรา ดินเราลดน้ำแบบว่าน้ำไม่ลงน่ะ ถ้าน้ำแฉะน่ะจะเหลือง จะว่าเป็นมดก็ไม่ใช่หรอกทุกคน เดี๋ยวจะพาดูเดินไปเรื่อยๆเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาดูแปลงนี่เป็นค่อนข้างหนัก คือจะได้ทิ้งนั่นแหละแปลงนี่ ไปเดี๋ยวดูไปดูแปลง แปลงที่ได้ก็ได้เด้ ไป ดูแปลงนี้ นี่ ก็ไม่ค่อยงามหรอกล่ะทุกคน เนาะ ถามว่าเขาไม่เป็นอะไรก็จริง แต่เขาก็ไม่ค่อยงาม เริ่มออกดอกแล้ว สิตัดก็ค่อนข้างยากเลยนี่แบบนี้ ทุกคน เลือกตัดยาก มีทั้งดอก ไม่งามเนาะรอบนี้ เป็นเหมือนกับว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งก็คือลา นะจ๊ะ อาจจะลาลงก็ได้เนาะทุกคนเนาะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราปลูกใหม่ <laughs> เราก็ยันปลูกกับปลูกใหม่จ้ะ พี่ พอได้อยู่ทุกคน ทางนี้ แปลงนู่นก็ไปแล้วเรียบร้อย เป็นเหมือนกันทุกคน แปลงนู่นก็ได้ ส่วนมากจะเป็นแมงลักเนาะ กะเพรานี่ตัดจนต้นแก่ก็ยังไม่เป็นไร แต่ว่าแมงลักนี่ค่อนข้างอ่อนแอ เป็นอะไรที่แบบโดนโรคง่ายเนาะ ผักขมออกดอกหมดแล้วเนาะ แก่หมดแล้ว เล็มๆก็พอได้อยู่ดอกทุกคน ผักหน้าหนาวหน้าแล้งจังซี่เลยเนาะ ไม่งามก็ขายได้เด้อ เห็นว่าก็ได้ ดูดูดูทุกคน มีกะเพราแจมมาอยู่ต้นหนึ่งเบิ่งไหม ใบใหญ่ๆ นี่ สวยงามอยู่เด้อ เลือกเอาเนาะทุกคน เลือกตัดเอาเวลาตัดก็เลือก แล้วก็พอเวลาเราไปส่อมทำเป็นกำอะนะ เราก็ต้องตัดดอกออกเนาะ แปลงนี้ใบยังสวยอยู่ สวยงามมาก แปลงนี้แปลงนี้สวย ยังพอเล็มได้อยู่เด้อทุกคน แปลงนี้เลือกเอา แต่แปลงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ที่ ไม่ไหว โอ้แสงน้ำรั่วตา บ่ท่วมแล้วบ่ คุณเขาปล่อยให้ท่วม อู้ ท่อหัว ปิดทำไม ปิดทำไม โอ้ยใบกะเพรานี่ ต้นนี้กะเพราแซมมา ใบบักใหญ่เลย ทุกคน กะเพราพ่นไม่เป็นอะไรกะเพราหน้าแรง ตัดจนแบบว่า อ้าว อ้าว <laughs> นี่ดูดอกเขาทำไม ดอกเขาเวลาหลายๆก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งด้วยดอกแมงลักก็ได้ แต่ไม่อยากให้ดอกหรอกเนาะ พอดอกแล้วเขาก็ซูมเร็ว เกิดอะไรขึ้นกับแมงลักเรา ใครรู้สาเหตุบอกเลยเด้อ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ หน้าแล้งนะ หน้าแล้งส่วนมากจะเป็นหน้าแล้งเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็มองดูก็สวยอยู่ เลือกได้เลือกได้ทุกคน เวลาตัดก็เลือกเอาเนาะ มาดูแปลงนี้จักหน่อย เห็นไหม ใบเขาเป็นแบบนี้ทีแรก เขาจะก็จะประมาณนี้ พอเป็นแบบนี้แล้วก็เริ่มเหลือง เริ่มเหลืองแล้วก็พอเราตัดเราออกมาใหม่ก็จะเป็นกุดๆแบบนี้ นี่ กุดๆเหลืองๆ เอาดูพ่อบ้านรดน้ำผัก <laughs> ฮัลโหลได้ไหม ทักทาย <laughs> รดน้ำผักก่อน เฮ้ยจะรดน้ำเยอะไปหรือเปล่า เอาเศร้าได้แล้ว รดน้ำเยอะไปเปล่า ก็เลยอาการแบบนี้ <laughs> ดินไม่ค่อยดีด้วยนะมั้งเนาะ สอนแต่กะเพรานี่หรอกทุกคน กะเพรานี่ตัดได้ตลอดเลย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำใส่ปุ๋ยเนาะ แมงลักก็จะโรยลาเร็ว ว้าย เสียงใครบีบแก
ไอ้เขาเขาห้ามหัว
อ๋อ พุ่น พุ่น เห็นไหมขนาดผักขมอะแซมลงมายังงามเลย เอา ฉี่รถมาทำไม เดี๋ยวมันฉี่โดน โดนคน <laughs> คนนั่งอยู่นี่ก็ฉี่จะรถมา อู้ผักขมทุกคน ผักขมใบใหญ่ๆ พุ่นพุ่นพุ่นดูอันนี้เด้อ นี่ให้ดูแบบของแท้ อันนี้คือของแท้ ไปแน่นอน ไม่ใช่ของแท้อะไรดิ ไปแน่นอนอันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่เนาะ เราเซียนปลูก <laughs> เซียนปลูกแต่เซียนรักษาไม่ได้เนาะ เป็นอย่างนี้แหละผักหน้าแล้งเนาะ ถ้าพวกหน้าหนาวด้วยแมงลักไม่ชอบหนาว แต่ถ้าแล้งแบบนี้นะ โอ้ยร้อนนิดหน่อยก็อ่อนแอ ต้องปลูกในในโดมเนาะโอ้ปลูกในโดมก็ไม่ไหวหรอกทุกคนดูพื้นที่เด้อ ไม่ใช่น้อยๆเด้อนี่ นี่ เนาะไปนู่น หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแปลงยาวๆปลูกในโดมนี่ไม่ไหวหรอก เอาเท่าที่ไหว เท่าทำเท่าที่เราทำได้ อย่าไปลงทุนหลายเนาะ ลงทุนหลายก็บ่ไหวจ้า งามงามเด้อทุกคนตรงไหนงามก็งามงาม ไปใส่ใครจะเอาไปใส่แกงหน่อไม้ มาเอาเด้อจ้า เดินดู มองไหนตัดได้มั้งเนาะ เราก็ต้องสำรวจให้หมดแหละ เวลามาตัดจะได้ลุยลงมือตัดเป็นจุ่มๆๆๆไปเลยเนาะ บริเวณเวิงนี่ก็ได้อยู่ อันนี้ก็ได้อยู่ นี่มันนี่ก็ได้อยู่ ไปลองนู่นได้อยู่ เดี๋ยวจะให้ดูความยาวของเขา หนึ่งสองสามสี่ห้าลองพุ่นเนี่ย ถ้าจะปลูกในโดมก็ไม่น่าจะไหว <laughs> เอาอย่างนี้แหละเนาะสลับสับเปลี่ยนกัน พอรอบนี้แมงลักเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนอย่างปลูกเนาะ ปลูกอ่ากะเพราก็ได้เนาะ โละออกปลูกกะเพราใหม่ก็ได้ตัวเคยยากนี่ โอ้ย สอนกินดิ ไปเลาะไปดูเรื่อยๆกันเรา เดี๋ยวเราก็จะค่อย เลาะดูว่าอันไหนพอจะ ตัดได้ไม่ได้ อันนี้ตัดได้อยู่ทุกคนงามอยู่ ว่าแล้วก็ลงมือซะเลยเนาะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าไปแล้วจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า